กับผมพันตรีเกรียงศักดิ์พรหมมินทร์ตำแหน่งผู้ขับกองร้อยซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ที่สองกองพันซ่อมบำรุงที่ยี่สิบเอ็ดกองบัญชาการช่วยช่วยรบที่หนึ่งครับ
ขออนุญาตผู้กองเล่าประวัติในการรับราชการครับ
เอ่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ผมจบจากสามัญโรงเรียนสามัญเสร็จแล้วก็ไปสอบเข้าเป็นนักเรียนสิบ ก็ได้ รับการเข้ารับ ราชการ โดยเป็นนักเรียนสิบสองปีรุ่น สิบสอง ทับสองห้าสองสอง นะครับ หลังจากนั้นพอขึ้นปีที่สองผมก็ไปอยู่เหล่าสมบูรณ์ ก็หลังจากจบ หลักสูตรเสร็จผมได้รับการบรรจุที่ ศูนย์ควบคุมการส่งกำลังบำรุงกองบัญชาการช่วยรบที่สี่ ก็รับราชการที่นั่นมาประมาณสิบปีนะครับ หลังจากนั้นประมาณปีสามสี่ ผมได้ย้าย มารับราชการที่มณฑลทหารบกที่สิบสี่เพื่อกลับภูมิลำเนานะครับ ก็รับราชการมาเรื่อยจนถึงปีห้าสิบ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบก็ เข้าสอบในหลักในทหารนะครับที่กองทัพภาคที่หนึ่ง ก็สอบสอบได้นะครับก็เลยมาทำหน้าที่ ที่กองพันซ่อมบำรุงที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับ
เล่าถึงความภาคภูมิใจในชีวิตที่ครั้งหนึ่งผู้กองได้รับราชการมาครับ
สำหรับความภาคภูมิใจนะครับ ก็ตอนที่ผมมา บรรจุเป็นนายทหารที่นี่นะครับก็ได้ผู้บัญชาที่ดีนะครับ ท่านก็ได้ฝึก พร่ำสอนตลอดเรื่องการเป็นผู้นำนะครับ ว่าให้ปฏิบัติอย่างไรอะไรพวกนี้ครับ จนกระทั่งรับราชการมา ได้รับ รางวัลคือเป็นนายทหารดีเด่น ของกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือความภูมิใจครั้งที่สองนะครับ ต่อมาก็ได้บรรจุร้อยรสนะครับกองร้อยรักษาความสงบนะครับ ได้ไปอยู่รับผิดชอบเขตอำเภอบ้านบึง นะครับ เอ่อก็ มีความภาคภูมิใจมากได้ช่วยเหลือประชาชน นะครับได้ร่วมกับ ตำรวจสภ.บ้านบึง เข้าปราบปรามยาเสพติดนะครับ แล้วก็พวก โจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์พวกนี้ก็ได้หลายเคสอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่ง เป็นความภาคภูมิใจยิ่งแล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชน เรื่อง โรงงานต่างๆนะครับที่ทำผิดระเบียบผิดกฎหมาย ทำให้ประชาชนในอำเภอบ้านบึงเดือดร้อนครับ
รบกวนผู้กองฝากข้อคิดหรือคำแนะนำให้กับน้องๆ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติตนในการรับราชการครับ
เออสำหรับข้อคิดนะครับ ก็มีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องการทำงาน ซึ่งซึ่งอยากให้น้องๆเวลาทำงานอ่ะต้องเข้าไปศึกษางาน อย่าไปนั่งรอให้งานมาหาเราเพราะถ้างานมาหาเราเนี่ยเราจะไม่เป็นงานเลย เราต้องเข้าไปศึกษางานไปถามพี่ๆเขาขอความรู้จากเขานะครับ นั่นแหละครับคือหลักการทำงานอย่า ทำแบบว่าขอไปที หรือว่าทำว่าคิดว่ากูทำแล้วจะได้สองขั้นหรืออะไรพวกเนี้ย คือเราทำไปเถอะ ทำไปผู้กำผู้กำชาจะเห็นความดีของเราเองแล้วก็จะให้เราเองนะครับเรื่องการทำงานนะ ส่วนเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับก็ อยากให้นำ แบบเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมาใช้มาใช้ประโยชน์คือความพอเพียง ซึ่งเราเงินเดือนเท่านี้ ถ้าให้ดีคือแบ่งเป็นสามส่วนใช้ส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่ง หรือเอาไว้เอาไว้ แก้ปัญหาส่วนหนึ่งอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับคือการการใช้ชีวิตของเรานะครับ ก็ก็มีเท่านี้ครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณพันตรีเกรียงศักดิ์ พรหมมินทร์ที่มาเล่าประสบการณ์และให้แนวคิดสำหรับน้องๆในการปฏิบัติตนในการรับราชการขอบคุณครับ